สวัสดีค่ะ วันที่ 29 มีนาคม พุทธศักราช 2564 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี ท่านก็เสด็จถึงจังหวัดพิจิตรทั้งสองพระองค์แล้วนะคะ เสด็จประทับรถยนต์พระที่นั่งออกจากสนามเฮลิคอปเตอร์ชั่วคราว สนามกีฬาโรงเรียนสระหลวง พิทยาคม ไปยังอาคารที่ทำการศาลจังหวัดพิจิตร ตำบลคลองคะเชน อำเภอเมืองพิจิตร จังหวัดพิจิตรนะคะ ยังไงเราก็จะอัปเดตภาพใหม่ๆมาให้ชมเป็นระยะนะคะ ช่วงนี้ก็ชมคลิปนี้ไปก่อน ภาพนี้ไปก่อนนะคะ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้เห็นภาพสวยๆของพระราชินีแน่นอนค่ะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมเป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ